สวัสดีค่ะ พบกับครูสมพรอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะชวนทำอาหารว่าง รับประทานคู่กับกาแฟหรือน้ำชาร้อนๆนะคะ เป็นที่ถูกอกถูกใจทุกๆวัยนะคะ โดยเฉพาะเด็กๆ เป็นของขบเคี้ยว ก็คือขนมปั้นสิบไส้ทูน่า หรือปั้นขลิบนะคะ ขนมปั้นสิบไส้ทูน่ามี2ส่วน คือ1ไส้ขนม 2 ตัวแป้ง เรามาดูวัตถุดิบและขั้นตอนวิธีทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่ใช้คือหัวไชโป๊หวาน 1 ถ้วยครึ่ง ทูน่ากระป๋อง หน้าตาอย่างนี้ค่ะ 1 กระป๋องนะคะ เอาน้ำออก แล้วก็เอาช้อนยีๆนะคะ หอมแดงสับ 1 ถ้วยตวง น้ำมันสำหรับผัด 4 ช้อนโต๊ะ เกลือป่น ครึ่งช้อนชา ถั่วลิสง คั่วแล้วก็บดหยาบๆ 1 ถ้วยตวง น้ำตาลมะพร้าว 5 ช้อนโต๊ะ หรือ 2 ก้อน 2 แว่นแบบนี้นะคะ พริกไทยป่น 1 ช้อนชา น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ และน้ำมันสำหรับทอด ส่วนตัวแป้ง แป้งสาลีอเนกประสงค์ 3 ถ้วยตวง น้ำมันพืช 4 ช้อนโต๊ะ น้ำปูนใส 1 ถ้วยตวง เกลือป่น 1 หยิบมือ เรามาลงมือกันเลยนะคะ อันดับแรกเรามาผัดไส้ก่อนค่ะ ใช้กระทะนี้ผัดนะคะ เปิดไฟก่อน กระทะร้อนแล้วเราก็ใส่น้ำมัน ใส่หอมลงเจียวค่ะ หัวไชโป๊นะคะ ใส่หัวไชโป๊ผัดแล้ว ก็ใส่ปลา ทูน่านะคะ ใส่ทูน่าเสร็จแล้ว ใส่น้ำตาลค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่เกลือครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ผัดให้น้ำตาลละลาย แล้วก็หัวไชโป๊นี่สุก ดีแล้ว ก็ใส่ถั่วลิสงเลยค่ะ เราใช้ไฟกลางมาตลอดนะคะ สุดท้ายก็ลดไฟ เหลือไฟอ่อนๆ สุดท้ายท้ายสุดก็คือพริกไทยค่ะ เขาแห้งดีแล้วนะคะ สุกแล้วแล้วก็ทุกส่วนเข้ากันแล้ว ครูก็ปิดไฟได้ค่ะ ก็ตั้งเอาไว้อย่างนี้ให้เขาเย็นนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็มาทำตัวแป้ง เพื่อให้แป้งที่เราออกจากแกะออกจากถุงแล้วเนี่ย เขา ร่วนซุย ไม่จับกันเป็นก้อน แล้วเป็นการคัดกรองด้วยค่ะว่ามีอะไรบ้างเห็นไหม มีตัวแมลงเห็นไหมตัวมด2ตัวเอาละ ได้แล้ว ก็มานวด กับน้ำมัน เกลือ น้ำปูนใส ค่อยๆใส่นะคะ ไม่พรวดพราด ค่อยๆนวด ค่อยๆเติม สลับ กันกับน้ำมันกับ น้ำปูนใส เอาละ พักแป้งเอาไว้สักครู่นะคะ ประมาณ 10 นาที ซึ่งเราต้องไปดูไส้ก่อนว่าเขาเย็นหรือยัง เดี๋ยวมาดูกันต่อ มาดูแป้งที่เรา พักเอาไว้นะคะ ครบ 10 นาทีแล้ว แล้วก็ไส้ของเราก็เย็นสนิท เราก็จะแบ่งมาใช้ประมาณนี้นะคะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ เอาแป้ง นวลเนี่ยโรย ที่ถาด ค่ะ แป้งก็เป็นอย่างนี้ลักษณะนี้ ใช้ไม้กลึง รีดไป ถ้าไม่มีลูกกลึงอย่างนี้ใช้ขวดก็ได้นะคะ เราจะ ขึ้นรูปคล้ายๆกะหรี่พับ แต่ตัวเล็กกว่า และใช้แป้งชั้นเดียว ส่วนกะหรี่พับนั่นนะใช้แป้ง2ชั้น ทำทีละครึ่ง ใช้มีดหั่น แบ่งเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็หั่น อย่างนี้ หรือเราจะใช้วิธีเด็ดก็ได้นะคะ อันนี้เราคะเนให้เท่ากัน ได้แล้วนะคะ แล้วก็ทำเป็นแผ่นแบนๆ จะเป็นวงรีก็ได้ หรือจะให้กลม ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ ประคองขึ้นมา ตักไส้ ใส่ลงไปพอสมควร อย่าให้มากนัก เดี๋ยวก็จะแตก แล้วก็เอาริมบนและล่างประกบกันอย่างนี้ บีบเข้าไป นะคะ เหมือนกะหรี่ปั๊บนะคะ ที่ครูนำเสนอไปแล้ว พอติดกันแล้ว ใช้ด้านข้างของนิ้วโป้ง บีบ แล้วก็ ดันขึ้น บีบแล้วก็ม้วนขึ้น บีบแล้วก็ม้วนขึ้น เขาก็จะมีหน้าตาอย่างนี้ เหมือนกะหรี่ปั๊บนะคะ กะหรี่ปั๊บน้อย ถ้าจะสะดวกเราก็ใช้ขวดเล็กๆก็ได้ค่ะ ขอให้เขาแบนๆและกลมๆอย่างนี้ ถ้าใส่ไส้มากมันก็จะ แตก ก็ใส่ให้พอสมควรนะคะ บีบชิ้นบนกับชิ้นล่างให้เขาติดกัน บีบแล้วก็ม้วนขึ้น บีบแล้วก็ม้วนขึ้น ขึ้น นะคะ เดี๋ยวครูจะทำให้หมดอันนี้ก่อนนะคะ แล้วเราจะมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ครูก็ปั้นขนมปั้นขลิบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการทอดค่ะ เราก็มาตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมัน พอสมควร คือให้ท่วมตัว ปั้นขลิบนะคะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะคะ ตอนนี้เราใช้ไฟ ร้อนปานกลางนะคะ เพื่อให้เขา กรอบแล้วก็ไม่อมน้ำมันนะคะ เราใส่ตัว ปั้นขลิบน้อยของเราลงไป พลิกกลับพลิกกลับนะ ตอนห่ออย่าทำให้ตัวขนมแตกนะคะ เดี๋ยวไส้จะออกมาแล้วจะทำให้ เวลาทอดก็จะไหม้ เพราะข้างในมีน้ำตาล พลิก ปั้นขลิบตัวเล็กๆตัวน้อยๆสุกไม่ยากค่ะ เพราะว่าแป้งเขาบาง สุกแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตักขึ้น ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เขย่าเขย่าให้เขา สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็ไปเท ลงพักขนมที่ จาน ที่เรารองกระดาษซับน้ำมันนะคะ เดี๋ยวให้ครูทอดอันนี้ให้หมดนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปั้นขลิบ ไส้ทูน่า เรามาจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ ร้อนๆ ตัวเล็กๆ น่ารักมาก อุ่นๆอยู่นะคะ เดี๋ยวจัดก่อนแล้วค่อยชิม เสร็จแล้วค่ะ ปั้นขลิบไส้ทูน่า เดี๋ยวมาชิมก่อนนะคะ ร้อนๆอยู่ กรอบ อร่อยค่ะ พอดีเลยนะคะ หวานนำเค็มตาม เหมาะเป็นของขบเคี้ยว เป็นอาหารว่าง หรือทานกับกาแฟน้ำชาร้อนๆ ก็สุดยอดเลยค่ะ เด็กๆก็ชอบ ถ้าเราทำมากๆก็ใส่กระปุกเอาไว้ แล้วก็ปิดฝาไม่ให้ลมเข้าก็จะกรอบนาน แล้วก็เก็บไว้รับประทานได้หลายวันนะคะ ปั้นขลิบไส้ทูน่าที่ครูนำเสนอคงมีประโยชน์ และนำไปประยุกต์ใช้ได้ กรุณากดไลค์กดแชร์และอย่าลืม Subscribe ติดตามเมนูดีๆที่ครูจะนำเสนอในคลิปต่อๆไปอีกนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ